หน้าฝนน้ำท่วมขังยุงฉ่ำมากแม่กลัวลูกโดนยุงกัดนะคะ กลัวลูกจะเป็นไข้เลือดออกขอวิธีป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกหน่อยค่ะแม่วิธีป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกนะคะ ก็มีตั้งแต่หนึ่งนะคะ นอนกลางมุ้งนะคะ ติดมุ้งลวดในบ้านนะคะสวมใส่เสื้อแขนยาวขายาวนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกผลิตภัณฑ์กันยุงที่อ่อนโยนปลอดภัยนะคะ กลิ่นหอมละมุนไม่ฉุนกันยุงได้จริงนะคะ อย่างผลิตภัณฑ์กันยุงของคินดี้ถ้าเป็นทารกแรกเกิดนะคะ จนถึง หนึ่ง ปีนะคะ สามารถใช้เป็นโลชั่นกันยุงของคินดี้ได้นะคะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นนะคะที่ยุงไม่ชอบทาได้นะคะที่ตัวของน้องนะคะลำตัวแขนขานะคะ ทาหน้าก็คือสามารถใช้ได้ ถ้าลูกของเรานะคะ เป็นทารกแรกเกิดนะคะ จนถึง หนึ่ง ปีนะคะ สามารถใช้เป็นโลชั่นกันยุงของคินดี้แบบนี้ได้ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ โตขึ้นมานะคะ ที่อายุ หนึ่ง ปีคุณแม่สามารถใช้เป็นสเปรย์กันยุงของคินดี้ได้นะคะ สามารถฉีดพ่นไปที่เนื้อตัวนะคะลำตัวแขนขานะคะ เสื้อผ้าที่ลูกสวมใส่ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นใบหน้าของลูกนะคะ ถ้า หนึ่ง ปีขึ้นไปสามารถใช้เป็นคินดี้นะคะ ที่เป็นแบบโลชั่นนะคะ ทาหน้าให้ลูกได้ก็จะช่วยกันยุงได้ค่ะ วิธีใช้งานง่ายกว่านั้นนั่นก็คือแผ่นแปะกันยุงค่ะ แผ่นแปะกันยุงของคินดี้นะคะ เป็นกลิ่นหอมๆนะคะ จากน้ำมันตะไคร้หอมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นนี้นะคะ ยุงไม่ชอบนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เพียงแค่ลอกแผ่นแปะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะลวดลายน่ารักมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือได้หลายแผ่นมากๆในราคาที่คุ้มค่าสุดนะคะ แปะลงไปนะคะที่เสื้อผ้าของลูกอ่าก็จะส่งกลิ่นตะไคร้หอมนะคะยุงไม่ชอบนะคะ แปะปุ๊บนะคะไล่ยุงได้ ยุงก็ไม่มากวนใจนะคะ ลูกเราอย่างแน่นอน ยิ่งถ้าใช้คู่กันนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ของการกันยุงช่วยไล่ยุงนะคะ ให้ยุงไม่มากัดลูกได้ค่ะ ลูกน้อยนั้นคือแก้วตาดวงใจนะคะ ปกป้องลูกน้อยจากยุงร้ายนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันยุงของคินดี้ก็ได้ตะกร้าแม่ค่ะ